มา เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตักเล่ถามว่า อัจฉริยะคนเนี้ยเอาคนอ้วนชาวบ้านนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ยิงกล้วยแล้วนุ่นนี่ลูกโป่งอะไรมาละนี่แม่ครับลูกโป่งลามาครับขอครับ ขอลาแม่ครับแม่ครับเฮ้ยดูดูอยากได้ เฮ้ยดูดูขอลาช้า สวัสดีครับ มิ่งมงคล Channel ครับผม ก็ ชมนำนาช่างหน่อยเด้บ่ได้ออกคอก มันเลยเวลาแล้วมั้ยนี่ มันเลยเวลาแล้วครับเลยเวลาของเขาแล้วแหละ อุ้ยดอกไม้ <laughs> เอาออกสิมาเลย มิง มา เร็วเร็ว พี่แม่ มา ดูลามา มิง มิงครับ บ่สนใจเลยวะ อยากออกอย่างเดียวเลย มันฉี่มวนๆเด้ มาแม่ นี่ไปทักนี่มาบุกเร็ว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  เต๊ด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  วิ่งไปวิ่งมาอยู่นี่แหละครับ เราก็ได้ไถนอกคอกอยู่ข้างในไม่ได้ ไม่โดนไล่ ไหนเข้าในดีกว่าลองดูกัน เข้าตัวนี้มันเข้าง่ายๆครับ ตัวนี้ข้อก็สูงมากครับ มาเร็ว เฮ้ยอาจจะว่าเฮ้ย เฮ้ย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  แหมกล้องเลย เฮ้ยจะบ้าเหรอเฮ้ยเฮ้ยจะบ้าจะบ้าจะบ้าเฮ้ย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  อี มาน่ะมาว่ะ มาแม่ มา เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตักเลขถามว่า อัจฉริยะคนเนี้ยเอาคนอ้วนชบ้านี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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  มึงเห็ดคือเห็ดคือ เห็ดคือ เฮ้ยแบกเห็ดคือ อย่าดีด้าอย่าดีด้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่จะเอาอะไรเดี๋ยวมาให้วัน
เอากล้วยมากินหน่อยเร็ว
เดี๋ยวไปใส่ดูก่อน
มิ่งมา มิ่งมา เร็ว ไปลักนี่อยากติดข้าวปะ มาแม่ ไปแล้วแล่นนี้ลาไปตัก เฮ้ยมาเลยเบิ่งตัวเจ้าบางยังไงเนาะ ส้นพะอ้วนลมเฮงไง แห้งไม่ไงหรอกแห้งหน่อยนึงแห้งปลาไหล ดู ดูล้วงคอ อะไรติดคอ ฮะ มาละ ทีดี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  เฮ้ยมาได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชะบ้าเฮ้ยชะบ้า ชะบ้า ยึด อย่านะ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  อย่านะอย่านะ เฮ้ยอย่า ดูดู โอ้โอ้ เอามาเชิงมาเชิงเอามาเชิงละ เฮ้ย ยังมาพ่อ เชิงนะพ่อ ตำยังเดี๋ยวพ่อชุงมาได้ชุงมาขึ้น เพราะว่านี่ละ เดี๋ยวดู ผมจะบนเสาเนี่ยครับวิ่งไม่ทันเขาแน่ เนี่ยนะเราเปิดมุมกว้างแล้ว เราจะทำไง มาแม่ มาแม่ บอกว่าเอากล้วยมาด้วย กินกล้วยเร็วกินกล้วยเร็ว กินกล้วยไม่เย็นเร็ว
กล้วยน้ำว้าหมดมีแต่กล้วยหอม
ไปกินกล้วยเร็วหนุ่นนี่ลูกโป่งอะไรมาละนี่แม่ครับลูกโป่งลามาครับขอครับ ขอลาแม่ครับแม่ครับเฮ้ยดูดูอยากได้ ดูดูดูขอลาช้า แม่ ไม่เย็นครับ มองเห็นแล้ว
มีความ
มองเห็นแล้ววิ่งใส่เลยน่ะ
แย่งช้างนะ
ดูดูดูทำดูดู
เอาหอมแก้มก่อนหอม
หอมแก้มกันเร็ว
เอาทำยังไงหอมแก้มจุ๊บก่อน
เออเออเออ
เอาอีกแล้วมันหายแล้วเหลือ อีกแล้ว
เออ
อาจุ๊บจุ๊บก่อน
เออ
อาจุ๊บจุ๊บ
อ่ะจุ๊บก่อนเร็ว จุ๊บก่อนขอลากัน อ่ะขอลากัน มีกล้วยดิ
มาดูว่าระหว่างกล้วยหอมกับกล้วยน้ำว้า อันไหน จะกินดีกว่ากัน
มันป้อนเถอะ
กล้วยน้ำว้าหมดมีแต่กล้วยหอม
ป้อนใส่ปากป้อนใส่ปากเขาเลย
อ่ะ
นี่เออเออเออ
เอาทำหน้าชิมสิ
อร่อยปะ
แซ่บปะลูก หวานไหม
นั่งกับปากเลย
อุ้ยคุณแม่ก็อยากกินเหรอ
โอ้ยเนาะ
ถือมาแค่สองลูกเอง
เอาเสียงก่อนดัง
เสียงด้วย
ดังก่อนดังก่อน
ขอบคุณค่ะ
โอเค
กินอีกไหม เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้นะ
อ่ะทั้งลางกับเสาเศร้าทั้งลางเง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 ง
หลังล่างในห้องของเรา
นี่อะไรเชฟ
อ้าว มันอยู่นู่นเดี๋ยวจะไปเอามาให้เดี๋ยวให้ลูกมิ่งกินก่อน
แม่ครับ แซ่บอยู่ครับแม่กล้วยหอมแม่ โอ้ แซ่บกระช่ำกล้วยน้ำว้าเลยครับผม กล้วยหอมลดน้ำหนักนะหางดีนะเอาไหมคุณนาย กล้วยหอมมาลดน้ำหนักดีนะ กินเม็ดละอีฉันกินเม็ดละค่ะเพราะอ้วน กัน
อ่ะเดี๋ยวไปเอามาให้
อะเดี๋ยว เฮ้ยจัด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  ไปละไปละมาแม่ นี่ก็อากาศ ครึ้มๆนะครับฝนตก บรรยากาศก็ออกจากแนวๆนี้หน่อยครับ กินนมอีกแล้ว เออ ไปถ่ายอยู่ใกล้ครับ <laughs> นิ่ง คือสอด <laughs> ไม่รู้หิวนมหรือหิวอะไรนะ มานี่มา เห็นลูกบอลครับอยากเล่นลูกบอล อยากเล่นแล้ว <laughs> ให้มิ่งกินด้วยเด้อ ไอ้ยะไอ้ยะ พ่อครับเอาให้ลานะครับพ่อ พ่อครับเอาให้ลานะพ่อ อะไรอะไรเต็ดเต็ด อัจฉริยะวันนี้อัจฉริยะ ดูดู ไอ้ยะ ไอ้เต็ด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 ไปแล้ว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  ไปดูแล้วครับนี่ ลองนี่เลยลองนี่เลย เราจะกินกล้วยอะไรเห็นกล้วยแล้ว ชี้เลี้ยงเลี้ยงกล้วยตลอดเลยนะ ดูดู
อันโตที่โตก่อน โต ที่โตไป โอ้กูหูหักจัก
ป้อนที่น่ะ เริ่มจะกินคล่องเลยนะครับ <laughs> ต่อไปก็จะกินเก่งปั๊บ ไม่รู้จะเหมือนพี่ดาวหรือเปล่า อ้อนกินอะไรโอ้ยดูดูอ้อนเนาะขอลาชะ ดูอร่อยครับอร่อย ป้อนยังปากในเลยไหมเออ นี่สิ
ติดเลอะมือไปหมดเลย
<laughs> อยากได้ลูกบอลดิลูก ไม่เอาไม่โอ้ยเต็มปากเลย นี่นะ เอากินอะไรเนี่ยเลอะเทอะจริงเลย ไม่ใช่ นี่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  ไปอีกแล้ว ติดใจแล้วติดใจแล้วนะ ป้อนเขาหน่อยแล้วป้อนเขา เขากินเข้าไปแล้วก็เขาวิ่งไปหาเองแหละอยู่นั่นแหละไม่ต้องมา เออ
โอ้โอ้
นี่เย็นป้อนกล้วยโอ้ยอยากกินทั้งลูกอยากกินทั้งลูกเลยเหรอ แม่มาลูกพี่กินทั้งลูกไม่ติดข้อปะครับ เฮ้ยดูดู อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับมิ่งมงคล Channel ครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ครับขอบคุณพ่อเรืองแม่วอนครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้พ่อพ่อแม่ FC ครับจากต่างประเทศแล้วก็ทั้งในประเทศนะครับ ที่มีความรักความเมตตาต่อครอบครัวเรานะครับแม่หางดี Channel มิ่งมงคล Channel ด้วยนะครับ
เอาเข้าตาจะตก
ขอบพระคุณครับผม
อะไรเนี่ย